ก็ถ้าคนที่มีความรู้นะครับ เขาจะรู้ว่าผมไม่ได้เทรนอะไรพิสดารมหัศจรรย์เลยนะครับ ผมก็เทรนเหมือนเทรนเนอร์ทั่วไปนะครับ เทรนหลักวิทยาศาสตร์ครับ หลักสากลที่เขาเทรนกันครับ แต่คนมันจะมองว่าก็คือว่าผมเทรนก็คือเอ้ยสงสัยมันมีอะไรพิสดารไม่มีเลยครับ แค่เปลี่ยนจากก็คือการฝึก ในยิมมามาเป็นเราจะมา adapt พลิกแพลงกันที่บ้านนะครับ ซึ่งก็สมาชิกในกลุ่มปิดตอนนี้มีอยู่ สามร้อยยี่สิบแปด คนนะครับ ก็จากเท่าไหร่นะ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คนนะครับ ก็เข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ใครใครจะเข้านะครับ เดี๋ยวให้คุณคอมเมนต์ก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับ กดติดตามเพจหรือก็ Facebook ผมนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้รับคำเชิญนะครับ ขออย่างเดียวครับ Facebook ก็ได้เพจก็ได้ครับ เดี๋ยวคุณจะได้รับคำเชิญจากผมนะครับ เพราะว่า คือได้รับคำเชิญแบบอัตโนมัตินะ มันจะเป็นเพื่อนกันแบบเนี้ย ก็คือสามารถเชิญคุณได้นะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนก็มันเชิญไม่ได้ แล้วก็ แล้วก็มีอยู่สองอย่างนะครับ ถ้าคุณไม่ติดกดติดตามผมนะครับ ที่เพจ ก็มากดติดตามผมที่เฟซนะครับ คุณจะได้รับคำเชิญจากผมนะครับ แล้วทีนี้ก็มาคุยกันครับ ก็ ก็คือในกลุ่มปิดนะครับ ผมบอกเลยว่ามีเทรนเนอร์หลายคนนะในกลุ่มเนี้ย กลุ่มปิดแล้วก็มีคนที่มีองค์ความรู้เยอะกว่าผม มีเยอะ คนที่เก่งกว่าผมมีเยอะแยะไปในเพจอะในกลุ่มอะในกลุ่มปิดนะครับ มีครับคนที่เก่งมากซึ่งซึ่งก็ให้คุณดูนะครับ ก็คือเขารู้นะครับ คนคนนั้นเขารู้ว่า ผมก็ไม่ได้เทรนอะไรพิสดารเลยก็เทรนเหมือนเทรนเนอร์ทั่วไปปกติแหละครับ ก็ถ้าถ้าสมมุติว่าผมเทรนอะไรที่มันพิสดารแหวกแนวชาวบ้านเขาป่านนี้ครับ ทัวร์ลงแน่นอนครับ <laughs> มันก็ต้องมีคนมาก็คือคอมเมนต์ว่านะครับ ก็ผมจะจะบอกนะครับ ว่าคือเขารู้นะครับว่าสิ่งแรกนะครับ ที่คุณจะ จะจะต้องเรียนรู้ก็คือหนึ่งพื้นฐาน basic ของท่าฝึกพื้นฐานของออกกำลังกายอ่ะมันคือท่า compound exercise นะครับ คุณจำไว้เนี่ยครับ มันคือท่า compound exercise แล้วก็ ก็คือกล้ามเนื้อที่จะต้องฝึกสำหรับคนใหม่นะครับ คุณดูนะครับ กล้ามเนื้อที่จะต้องฝึกสำหรับคนใหม่นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ ในท่า compound exercise มันก็คือกล้ามเนื้ออก หลังขา เนี่ยครับผมไม่ได้เทรนอกหลังขาคุณจำไว้เลยนะครับ คนใหม่นะครับ คุณอย่าไปติดกับดักลูกกงลูกกลิ้งนะผมบอกเลยว่า เฮ้ยคุณจะงมเข็มในมหาสมุทรนะครับ อกหลังขานะครับ คือผมบอกเลยว่าคุณออกกำลังกายมานานแล้วยังก็คือรูปร่างคุณยังไม่เปลี่ยนนะครับ ดังนั้นคุณไม่ต้อง งมเข็มในมหาสมุทรนะครับ เมื่อคุณมาเข้าในกลุ่มปิดนะครับ ก็คือคุณต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ ผมบอกแล้วว่าคุณเสียเวลามากี่ปีแล้ว เข้ายิมมาห้าปีแล้วเนี่ยผมคิดดูสมมติว่าเดือนละสองพันเท่าไหร่ปีนึงเท่าไหร่ หมื่นสองสองหมื่นสี่สองหมื่นสี่คูณสมมติว่าคูณคูณสิบไปเท่าไหร่สองเท่าไหร่สองแสนสี่ สมมุติว่าสิบปีอ่ะคุณเสียเงินไปสองแสนสี่ สองแสนสี่สมมติถ้าเข้าปีนึงก็ก็แสนสองอ้าว ปีหนึ่งคุณเสียเงินแสนสองสมมุตินะผมก็ เสียเงินแสนสองนะครับ แล้วก็คุณหมดกับอาหารเสริมอ่ะสมมุติว่า น้องผมมันหมดไอ้คนพี่ผมอะที่รู้จักกันหนูแอดมินหนุ่มเหนือเขาหมดไปแปดหมื่นนะครับ <laughs> ก็มีคนหมดเยอะกว่านี้อีกเป็นแสนสองแสนนะมีคนหมดเยอะกว่านี้แต่เขาไม่ออกมาเปิดเผยตัวตนครับเมื่อเขารู้ว่าเขาโดนต้มตุ๋นครับ <laughs> ไม่มีจรรยาบรรณนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ train อะไรพิสดารเลย ผมบอกเลยว่า train กล้ามเนื้ออก หลังขาคุณจำไว้นะครับ คือคนใหม่อ่ะก็คือผม train กันวิทยาศาสตร์นะครับทฤษฎีมันจะต้องกระตุ้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะครับอกหลังขานะครับคนใหม่ครับอกหลังขาคุณจำไว้เลยครับดังนั้นท่าที่ผมให้ฝึกก็คือท่า compound exercise ครับสาย bodyweight ก็คือท่า dip ท่าวิดพื้นอ่าแล้วก็รายละเอียดวิดพื้นยิบยิบย่อยๆอีกหลายท่าก็ว่าไปแล้วทีนี้ก็ pull ก็คือการดึงนะครับก็เช่นดึงข้อ pull up chin up แล้วก็ดึงไอ้พวก row ท่า row ก็คือ bent over bent bent over row ในสาย bodyweight ก็คือท่า Australian pull up chin up อ่าผมไม่ได้ train ในพิสดารแล้วก็การฝึกขานะครับก็ท่า squat เหมือนกัน ส่วนไอ้รายละเอียดยิบย่อยๆไอ้พวกนั้นค่อยว่าทีก็ squat lunges นี่คือท่าสองท่าพื้นฐานนะก็ ไขมันเยอะก็ไอ้พวก explosive แรงระเบิดพวกนี้มันการเป็นการฝึก เอช ไอ ที นะครับแต่ว่ามันจะทำเพิ่ม strength ให้เราแข็งแรงแล้วก็ลดไขมันได้ไวมันไม่มีอะไรพิสดารเลยครับคนที่คนคนที่เขามีองค์ความรู้เขาจะรู้ว่าผมไม่ได้ train อะไรพิสดารผมก็ train basic อะ แล้วก็พื้นฐานการกินนะครับก็คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนี่คือคือพื้นฐานเลยนะคุณจะต้องรู้นะครับ ว่าคุณจะต้องกินเท่าไหร่แล้วก็ผมสรุปแบบวิธีการง่ายๆมาให้คุณแล้วนะครับโดยที่คุณไม่ต้องไม่ต้องไปงมเข็มมหาสมุทรนะกินโปรตีนครับอย่างน้อยสี่ฝ่ามือแล้วคุณอัดไขมันดีให้พอนะครับแล้วคุณถ้าไขมันคุณไม่เยอะคุณกินแป้งให้อิ่มมันมีแค่นี้เองมันไม่มีแค่นี้มันมีแค่นี้ไม่ได้มีอะไรพิสดารเลยครับแล้วก็ให้คุณนะครับ ไปเรียนรู้นะครับระบบการฝึกเนี่ยคุณที่จะต้องต้องเรียนรู้นะครับระบบการฝึกอะแล้วทีนี้ครับการที่คุณอยู่ในกลุ่มปิดอะคุณต้องเข้าใจนะครับว่าเพื่อนคนที่เขายังไม่ได้รู้ไม่มีองค์ความรู้เขาเขากำลังเริ่มใหม่ๆเขาจะอาจจะสับสนงงๆอาจจะไม่กล้าส่งคลิปวิดีโอครับก็คือผมถึงให้โอกาสว่าเออให้เรียนให้เรียนสักก็คือหนึ่งเดือนก่อนครับคุณต้องรอนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะเอาไม่ได้ครับคุณต้องรอเพราะว่าคุณคุณคุณเสียเวลามากี่ปีแล้วผมถามหน่อยแล้วคุณรอแค่หนึ่งเดือนน่ะ แล้วคุณรอไม่ได้พร้อมที่จะลุยด้วยกันนะหลังจากหนึ่งเดือนนี้ก็คือผมจะออกแบบโปรแกรมให้หมดทุกคนนะครับคนที่ว่าก็คือจะส่งคลิปวิดีโอนะครับผมก็จะไล่ดูเดี๋ยวผมจะให้การบ้านนะครับ หนึ่งอาทิตย์นะครับสมมุติว่าสามหรือสี่ สี่กลุ่มกล้ามเนื้อให้ฝึกอ้าวเดี๋ยวให้แอดมินเขาตัดคลิปมาแล้วก็ส่งไปผมก็ไล่ดูครับคนนี้อาทิตย์นี้ครับสัปดาห์นี้เขาส่งส่งก็คือท่าออกกำลังกายที่ให้ฝึกแล้วยังครับผมก็ไล่ดูครับเดี๋ยวพอสัปดาห์ไปต่อไปปุ๊บผมก็จะเปลี่ยนก็คือท่าไปเรื่อยๆนะครับก็สี่สัปดาห์พอดีก็ครบหนึ่งเดือนหลังจากนั้นก็คือผมผมจะสรุปนะครับแล้วก็มาดูก็คือความแข็งแรงของคุณนะอยู่ในเลเวลไหนผมจะได้ก็คือดีไซน์โปรแกรมให้ให้เหมาะกับตัวคุณผมบอกเลยว่า ให้คุณไปถ้าคุณก็คือแล้วแต่คุณนะ ผมบอกเลยของฟรีอ่ะของฟรีแล้วคุณถ้าคุณไม่คุณคุณไม่เชื่อก็คุณก็ลองไปจ้างเทรนนงเทรนเนอร์ก็ได้ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวพอคุณไปจ้างเทรนเนอร์นะเสียเงินคุณจะรู้เลยนะว่า มันไม่ต่างจากที่ผม train เลยก็ผม train มาไม่รู้กี่คนแล้วครับบอก คุณต้องเรียนรู้พื้นฐานต้องคุณต้องเคลียร์ต้อง get จริงๆนะครับ พื้นฐานการกินนี่คุณต้องเคลียร์คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันครับ หุ่นลักษณะเราก็คือต้องเล่นกับแป้งยังไงอะไรยังไงเป้าหมายอะไรแบบนี้คือคุณต้องต้องรู้นะครับ ผมถึงผมอยากได้ก็คือนักเรียนรุ่นรุ่นนี้รุ่นที่สี่คนที่ว่าต้องสามารถเอาคลิปวิดีโอก็คือให้ผมไปฝึกได้นะผมอยากได้แล้วผมจะแปลงร่างให้คุณดูนะครับผมก็ต้องหาเรื่อยๆครับหาจนกว่าผมจะเจอนะครับ นี่ครับ ก็ผมบอกเลยว่าคือคุณไม่ส่งก็ผมก็รอต้องรอครับเพราะว่าผมก็ทำแบบนี้ทุกรุ่นนะครับรุ่นที่แล้วมาผมก็ทำแบบนี้รุ่นที่แล้วยิ่งกว่านี้อีกนะผมบอกเลยว่ารุ่นที่แล้วนะฝึกอกกันเกือบ สองอาทิตย์อ่ะเกือบสามเกือบเดือนอ่ะกว่าจะได้ฝึกโปรแกรมการดึงอ่ะผมบอกเลยแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมปรับโปรแกรมใหม่ดีกว่าก็หนึ่งอาทิตย์ให้ส่งการบ้านมาก็คือหลายกลุ่มกล้ามเนื้อเดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปนะครับผมจะให้ก็คือแอดมินก็คือตัดคลิปนะครับไอ้พวกท่าตระกูล plank อะสไปเดอร์แมนเอ่ยไอ้ side to side plank เอ่ย plank twist พวกเนี้ยแล้วก็ก็คือฝึกขาอ่าฝึกขาแล้วก็อาจจะมีก็คือฝึก รายละเอียดอย่างอื่นนะครับเพื่อที่จะให้คุณส่งการบ้านมานะครับ ก็เดี๋ยวรอแอดมินเขาไปแจ้งนะครับก็ วันนี้ก็แค่นี้ครับร้อยแรงครับ